ต้องต้องปั๊มน้ำเปิดใส่ท่อนี่ตีออกก่อน ให้มันได้เข้าไว้นั่น
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเดินสายน้ำหยดกันเนาะเป็น เราต้นกล้าเราโตแล้วเราต้องรีบเดินสายน้ำหยดให้ เรียบร้อยเนาะก่อนปลูกเนาะ นี่ก็ตรงกับวันที่สิบแปดตุลาสองห้าหกเจ็ดนะครับ พื้นที่ของเราก็ เขต พื้นที่อยู่ตรงนี้ก็เขตสแกซำนะครับ บ้านหินโคนตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในการเดินสายน้ำหยดของเรานะก็จะเราจะใช้ แท่นนะครับแท่นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ในการดึงสายน้ำหยดเนาะ เราก็จะใช้กรรไกรเนาะตัด สายน้ำหยดเนาะ เราก็จะตัดให้พอดีกับ ที่เราวางไว้เนาะ ระยะระยะห่างแถวของเรา ระยะห่างสายน้ำหยดเนาะ ระยะห่างสายน้ำหยดตรงนี้ก็ประมาณสิบเซน นะครับเราจะใช้สิบเซน นะครับเห็นไหมยี่ห้อที่เราใช้เนาะ นะครับเห็นไหม นี่นะครับระยะห่างจากตรงนี้เนาะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณสิบเซน สายน้ำหยดเนาะ อันนี้ท่อ พี อี นะครับ อันนี้เราวางไว้เฉยๆเนาะเรายังไม่ เรายังไม่ไอ ติดตั้งให้ดีเนาะเราเราติดตั้งเราถึงจะมาใส่ ตรงนี้ไอเสียบสายน้ำหยดเข้ากับวาล์วเนาะ ก่อนที่เราจะเสียบสายน้ำหยดเข้ากับวาล์วนะครับเราต้องเปิดน้ำไล่ขี้ดิน ที่อยู่กับสาย ท่อเมนนี้เนาะให้ออกให้หมดก่อนเพราะว่าบางทีมีขี้ดินที่มันลงเหลือของงวดที่เราปลูกงวดที่แล้วเนาะ มันอาจจะทำให้ ไปอุดตันสายน้ำหยดของเราได้ นี่ก็ให้ ภรรยาเป็นคนดึงเนาะ เราเป็นคนถ่ายทำก่อน ให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการทำของเราเนาะ เห็นไหมครับ นะครับ ทำอันนี้ทำคนเดียวก็ได้เนาะอย่างนี้ ทำคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้สองคนดึงคนเดียวทำคนเดียว เลย นะครับเดี๋ยวเราเราก็จะจับตัดไอ้ ไอ้ อันนี้ก่อนเนาะตัดสายก่อนเนาะเพราะว่า ให้เขาเป็นคนดึงเราก็จะตัดสายเนาะ เราดึงสองคนเพราะว่าจะได้รวดเร็วขึ้น ดึงสองคนเพราะว่าดึงให้ตึง ตึงๆนิดนึง นะครับเราก็จะตึงแล้วก็ตัดให้ที่พอดีพอประมาณเนาะ ก็ตัดประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะเอาไอ้ขี้ดินทับไว้ก่อนเนาะ ทับไว้ก่อน เพื่อนคนไหนที่มีสูตรใหม่ๆ อย่างอื่นก็ ใช้ ไม่ต้องทำเหมือนเราก็ได้เนาะทำเหมือนอย่างอื่นก็ได้ นี่เราก็ย้าย ย้ายอุปกรณ์ มาไว้ทางนี้เนาะเมื่อกี้เราย้ายมาแล้ว อันนี้เราก็จะ ดึง นะครับแล้วแล้วเราก็จะดึงสายเนาะให้ให้ภรรยาเขาเป็นคนตัดบ้างเราเป็นคนดึงบ้างเนาะ
เดี๋ยวพลิกก่อน พลิก พลิกก่อน อ่ะ
นี่เราก็ให้ภรรยาเราดึง ไป นะครับ ดึงอยู่นู่น แล้วก็เป็นการตัด ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดเลย อย่าอย่าให้ปิ้นนะครับเนาะสายเราก็ ให้อยู่ในแนวเนาะ เอาขี้ดินทับไว้นะครับเนาะอย่าให้มันลมพัดเนาะ จากนั้นเราก็ จะยกสายนี้ไปไว้แถวนู้นต่อ ก็ง่ายๆเนาะดึงอย่างนี้ง่ายๆเนาะ การดึงสายหยดที่ได้ได้เร็ว นะครับเราใช้อุปกรณ์ของเราเนาะทำอย่างนี้เนาะอุปกรณ์ของเราก็จะมีลักษณะอย่างนี้เนาะ เห็นไหม เราก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ใช้แท่น ในการดึงเนาะ แค่นี้แหละครับยังไงก็ฝาก ติดตามช่องเราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆให้เราได้รับชม